เป็นตัวแทนได้ไปผูกแขนให้กับท่าน คณะกรรมการด้วยนะคะ
นะครับทางชุมชนศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนบ้านตาอ็องนะครับได้ยินดีต้อนรับ
1 2 เช็คเช็ค 1 2 3 4เช็คเช็ค 1 2 3 4 5ลอง 1 2 3
ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในครั้งนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะและขอเรียนเชิญท่านผู้มี
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ข้าวสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวาน
ยศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาอ็อง ในนามพี่น้องเกษตรกรตำบลตาอ็อง
ในฐานะ รองประธานคณะกรรมการบริหาร
แห่งชาติประจำปี 2518 และคณะ ผมในนามของจังหวัดสุรินทร์
ข้าวชุมชนบ้านตาอ็อง ขออนุญาตคณะกรรมการได้
ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชน ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปีที่แล้ว
ของติดตัวของศูนย์ข้าวตัวของกลุ่มของตำบลของท้องที่ไปตลอดไปนะคะเพราะว่า ผลงานของเราถ้ามันสุดท้ายแล้วนะคะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะกรรมการก็ได้เห็นนะคะได้รู้
ประจำที่ได้เลยนะครับ พื้นที่มาแถวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ทุกท่านนะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตาอองนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่เลยครับเรียนเชิญครับ
ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะขอเชิญค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่เชิญค่ะตากล้องด้วยนะคะ
แต่ต้องคุณแจ็คครับคุณแจ็คเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการและก็ข้าราชการที่มาปฏิบัติงานใน
ร่วมไม้ร่วมมือนะคะ ของพี่น้องนะคะในชุมชน ทั้ง 16 หมู่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อีกชุดหนึ่งก็ได้ครับอีกชุดหนึ่งยังไม่ได้มาช่วยนะครับ
ข้างในจะเป็นของมัน
ได้มาช่วยทางชุมชนตาอองนะครับวันนี้ก็นิทรรศการ
เอามายื่น
นะครับ
เข้าไป
ด้านในนะคะ
ได้นะครับ
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะร่วมไม้ร่วมมือนะคะ
แต่ต้องคุณแจ็คครับคุณแจ็คเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการและก็ข้าราชการที่มาปฏิบัติงานใน
ของพี่น้องนะคะในชุมชน ทั้ง 16 หมู่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อีกชุดหนึ่งก็ได้ครับอีกชุดหนึ่งยังไม่ได้มาช่วยนะครับ
ข้างในจะเป็นของมัน
ได้มาช่วยทางชุมชนตาอองนะครับวันนี้ก็นิทรรศการ
เอามายื่น
นะครับ
เข้าไป
ด้านในนะคะ
ได้นะครับ
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ
ที่
ธรรมชาติ เปลือกไม้นะคะ ซึ่ง ที่ 6 ซึ่งตอนนี้ขณะนี้กำลัง เร่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้เอาเด็กป.5 มานำเสนอแทนนะคะ
และในปีพุทธศักราช 2554 ได้รับงบประมาณจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้ศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนบ้านตาอ็อง เป็นศูนย์เครือข่าย